ต่อมานะคะเรามาดูหัวข้ออนุกรมนะคะ อนุกรมคืออะไร อนุกรมนะคะ แบ่งออกเป็น2อย่างก็คือ อนุกรมจำกัด นะคะ กับอนุกรมไม่จำกัด ไม่จำกัดในที่นี้ก็คือเป็นอนุกรมอนันต์นั่นเอง ก็คือไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ นึกถึงอนุกรมเนี่ย อนุกรมก็คือการที่เอาแต่ละตัวมาบวกกัน เราจะใช้สัญลักษณ์แทนนั่นก็คือซิกมาถูกไหมคะ สัญลักษณ์ซิกมาเนี่ยใช้แทนผลรวมถูกไหมคะ ฉะนั้นถ้าพี่มีคุณสมบัติ เรามาดูที่คุณสมบัติเลย เรามาดูที่คุณสมบัติของซิกมานะคะ ข้อที่1นะคะ ถ้าเรามี c บวกกันบวกกันนะคะ ไปเรื่อยๆจนถึง c พี่จะเขียนเป็นซิกมาได้ซิกมานะคะ ตั้งแต่1ถึง n นะคะ ของค่าคงที่เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ n คูณค่าคงที่จำไว้เลยนะคะ ใช้บ่อยมาก แล้วถ้าซิกมานะคะ ของ 1 ถึง n ของ c คูณกับ n นะคะ ถ้า c เป็นค่าคงที่ดึงค่าคงที่ออกมานอกซิกมาได้แบบนี้นะคะ โอเคปะ ดังนั้นข้อที่3นะซิกมา1ถึง n ของ a1 บวกหรือว่าลบ b1 ก็ได้นะคะ แบบนี้ซิกมานะคะ บวกลบสามารถ take ซิกมาเข้าไปในแต่ละตัวได้เลย แบบนี้ โอเคนะคะ เรามาดูผลบวกของอนุกรมที่เราควรจะต้องรู้กันบ้างนะคะ ผลบวกของอนุกรมที่ต้องรู้เนี่ย อันแรกก็คือซิกมานะคะ ตั้งแต่ 1 ถึง n ของ i นะคะ หมายถึงอะไร เมื่อแทน i เป็น 1 นะคะ เราก็จะได้พจน์แรกเป็น 1 แทน i เป็น 2 เราจะได้พจน์แรกเป็น 2 แทน i เป็น 3 ได้พจน์แรกเป็น 3 แบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึง n นะคะ เราจะมีค่าประมาณของซิกมาเนี่ย ได้รูปทั่วไปของมันนั่นเองนะคะ n ส่วน2นะคะ คูณด้วย n บวก 1 แบบนี้เลย โอเคว่าถ้าเจอซิกมาของ i แบบเนี้ยตั้งแต่ 1 ถึง n ปั๊บ เราจะได้ n ส่วน2คูณกับ n บวก 1 ทันที แบบนี้ต้องรู้นะคะ ต่อไปซิกมาของ 1 ถึง n ของ i ยกกำลัง2บ้างนะคะ i ยกกำลัง2หมายถึงอะไรคะ พจน์ที่ 1 เมื่อแทน i เป็น 1 1 ยกกำลัง2ได้ 1 แทน i เป็น 2 กลายเป็น 2 ยกกำลัง2แทน i เป็น 3 เป็น 3 ยกกำลัง2บวกไปเรื่อยๆจนถึง n ยกกำลัง2แบบนี้จะมีรูปทั่วไปกลายเป็น n คูณกับ n บวก1 2n บวก1ส่วนด้วย6นะคะข้อที่3นะคะซิกมาตั้งแต่1ถึง n ของ i ยกกำลัง3บ้าง i ยกกำลัง3ก็คือ1ยกกำลัง3บวก2ยกกำลัง3บวก3ยกกำลัง3ไปเรื่อยๆจนถึง n ยกกำลัง3เราจะได้รูปทั่วไปเป็น n นะคะคูณ n บวก1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2แบบนี้นะคะคือรูปทั่วไปที่เราจะเจอบ่อยๆฉะนั้นนะคะเมื่อเรารู้จักรูปทั่วไปของพวกนี้แล้วนะคะจำเอาไว้ให้ดีแล้วพี่ก็จะพาไปทำตัวอย่างแล้วนะคะ มาดูที่ตัวอย่างกันก่อนต้องใช้คุณสมบัติที่เรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะข้อตัวอย่างข้อที่ 1.20 จงหาค่าของ10ยกกำลัง2บวก11ยกกำลัง2บวก12ยกกำลัง2บวกไปเรื่อยๆจนถึง50ยกกำลัง2แบบนี้นะคะเป็นรูปทั่วไปของซิกมาตั้งแต่1ถึง n ของ i ยกกำลัง2ถูกปะคราวนี้ปกติเนี่ยมันเริ่มต้นที่1นะคะแบบนี้เราถึงจะมีรูปทั่วไป n คูณ n บวก1แล้วก็ 2n บวก1ส่วนด้วย6เนี่ยมันต้องเริ่มต้นที่1แต่ของเราเริ่มที่เท่าไหร่เริ่มที่10นะคะดังนั้นพี่ต้องทำเสมือนว่ามันเริ่มต้นที่1แล้วหักล้างออกไปฉะนั้นถ้าพี่เอาซิกมานะคะตั้งแต่1ถึง50ของ i ยกกำลัง2ลบกับซิกมานะคะตั้งแต่1ถึง9ล่ะคะของ i ยกกำลัง2อ่ะนึกออกปะเอา1ถึง9เนี่ยไปลบออกจาก1ถึง50เราก็จะได้10ถึง50เรียบร้อยแล้วถูกปะดังนั้นพี่ก็แทนค่าเข้าไปเลยนะคะตัวแรกพี่ทำพจน์แรกก่อนนะคะตัวนี้ n เป็น50ดังนั้นเราแทนค่าสูตร50วงเล็บ50บวก1นะคะคูณกับ2คูณ50แล้วบวกด้วย1ส่วนด้วย6แบบนี้โอเคปะแล้วลบกับใครคะลบกับตัวหลังตัวหลังก็คือตัวนี้แทน n เป็น9นะคะ9วงเล็บ9บวก1วงเล็บ2คูณ9บวก1วงเล็บส่วน6จากนั้นเราก็หาคำตอบที่ได้ออกมานะคะตัวนี้ได้50คูณ51นะคะคูณกับ101ถูกไหมหารด้วย6ลบกับ9คูณ10คูณ19ส่วน6ค่าคำตอบที่ได้ออกมานะคะเราจะได้50คูณ51คูณ101ได้เท่าไหร่คะโหได้เยอะมากเลยนะคะหาร6เรียบร้อยแล้วเราจะได้42925ลบกับ285จะมีค่าเท่ากับนะคะจะมีค่าเท่ากับ
1 222640 นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างข้อนี้นะคะเขาบอกว่าให้หาค่าของ1บวก9บวก25บวก49บวก81ไปเรื่อยๆจน15พจน์นะคะดังนั้นเนี่ยน้องๆจะเห็นได้ว่าตัวนี้มันเกิดจาก1ยกกำลัง2ถูกปะ เกิดจาก3ยกกำลัง2เกิดจาก5ยกกำลัง2นะคะเกิดจาก7ยกกำลัง2เกิดจาก9ยกกำลัง2บวกไปเรื่อยๆจนถึง15พจน์ อันนี้พจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3พจน์ที่4พจน์ที่5บวกไปอีก10พจน์อะค่ะเราจะเห็นได้ว่าแต่ละอันเนี่ยมันคือเลขอะไรคะเลขคี่ถูกไหมแล้วคราวนี้มันห่างกันเท่าไหร่นะคะเลขคี่เนี่ย จำไว้นะคะถ้าเกิดเป็นเลขคี่ เอาเลขคู่ก่อน เลขคู่นะคะมันคือการที่เอา2คูณกับ n ฉะนั้นเลขคี่ก็คือ 2n บวก1สิคะถูกปะ นึกออกปะมันก็จะต่างกันเลขคู่เลขคี่มันจะต่างกัน1ฉะนั้นเลขคู่เป็น 2n เลขคี่ก็จะเป็น 2n บวก1พี่ก็จะได้ว่านะคะซิกมา คือผลรวมถูกไหม15พจน์ ก็คือซิกมาตั้งแต่1ถึง15ถูกปะเราจะเอา15พจน์ของอะไรอะคะของ 2n บวก1แล้วยกกำลังอะไรด้วยคะยกกำลัง2อย่างนี้ถ้าเกิดเราแปลงในรูปแบบการบวกกันไปเรื่อยๆแบบนี้ให้มาเป็นรูปทั่วไปได้มันก็จะง่ายนะคะจากซิกมาตัวนี้เราก็จะได้ซิกมา กำลัง ตั้งแต่1ถึงเราก็จะได้ซิกมาตั้งแต่1ถึง15นะคะของหน้ายกกำลัง2บวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลัง2นึกออกไหมซิกมานะคะซิกมาบวกลบสามารถ take ซิกมาเข้าไปได้เลยดังนั้นตัวนี้จะได้ 4n กำลัง2ก่อนถูกไหมคะได้ 4n กำลัง2เพราะว่า2ยกกำลัง2 n กำลัง2ได้ 4n กำลัง2ดังนั้น take ซิกมาเข้าไปเลยซิกมาตั้งแต่1ถึง15นะคะของ 4n ยกกำลัง2สามารถดึงค่าคงที่ออกมาข้างนอกได้เขียนได้อย่างนี้ถูกไหม บวกกับตรงนี้นะคะกลายเป็นอะไรคะ 4n นะคะสามารถดึง4ออกมาหน้าซิกมาได้ด้วยเราจะเหลือ n ข้างใน บวกซิกมาของ1ถึง15ของค่าคงที่ก็คือ1ค่อยๆหาไปนะคะเราก็จะแทนค่าสูตร4นะคะที่เราเขียนไว้ข้างหน้าวงเล็บนะคะ n กำลังสองหมายถึงอะไรคะ n กำลังสองก็เข้าสูตรนะคะ n n บวก1 2n บวก1ส่วนด้วย6ถูกป่ะบวกกับ4นะคะตอนนี้ก็เข้าสูตรอะไรคะ n ส่วน2ถูกป่ะ n บวก1ตามสูตรเลยนะคะ เสร็จแล้วก็แทน n เป็น15เท่านั้นเองนะคะ
พี่จะแทน n เป็น 15 นะคะ ขออนุญาตลบข้างบน จาก 4 นะคะ คูณ n n บวก 1 แบบนี้นะคะ ซิกมาค่าคงที่นะคะ ได้อะไรคะ ได้ n คูณค่าคงที่นึกออกปะก็ได้ 15 ดังนั้นเราก็ต้องแทน n เป็นเท่าไหร่คะ n เป็น 15 4 คูณ 15 15 บวก 1 เป็น 16 นะคะ แล้วก็ 15 คูณ 2 เป็น 30 เป็น 31 แทน n เป็น 15 ลงไปนะคะ 15 ส่วน 2 16 15 เราก็จะได้คำตอบออกมานะคะ เป็นพจน์แรกนะคะ 4 คูณ 15 คูณ 16 คูณ 31 แล้วหารด้วย 6 จะมีค่าเท่ากับ 4960 นะคะ ส่วนด้วยบวกกับ 4 คูณ 15 คูณ 16 แล้วหารด้วย 2 จะมีค่าเท่ากับ 480 แล้วก็บวก 15 นะคะ เราก็เอาทุกค่ามาบวกกันให้หมด ก็จะได้ 5455 โอเคไหมคะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official Line และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆ ของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ